ก็ต้องยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การ HeRCuRiZ TV นะผมเฮอร์สครับแล้วก็วันนี้ครับ จะเป็นการตีบวกอีกแล้วครับหลังจากห่างหายกันไปนานครับ ก็ กลับมาคราวนี้ก็ต้องกลับมาจัดชุดใหญ่กันเลยครับ ก็คือนี่ครับ Naymar ครับ บวก5ครับ112 ล้านนะ โห แพงมาก เป็นตัวที่แพงที่สุดแล้วถ้าผมจะตี แต่ก่อนที่เราจะไปตีก็ มาเปิดกล่องลัคกี้ เล่นๆก่อนครับ มา 50มา มีทับ50ไหมอ๋อมี ทับ200 หุ้น XI ผมไม่เคยได้ มาใบสุดท้าย ปะ ทับ200ปี2010นะ มีแต่ตัวกากกับ2010ฮวนมาต้า มา14เปิดปะ ใครเฮ้ยโอ้โห สแตท57แต่ทำไมมันตั้ง50,000นะ จอห์นสโตนนะ ก็ ไปตีกันเลยครับ Naymar ครับ นี่ครับก็ผมจะเปลี่ยนสูตรนะครับเป็นใช้เป็นโกเหมือนเดิมแต่ว่าจะชนสัก11ครั้ง แล้วก็ใช้ตัวล่อนะครับก็คือ นี่ครับโรซี่ครับ3+1แตกไปซะ แตกไป ติดอีกแล้ว อีกตัวนึงครับริเบรี่ครับ ฟองริเบรี่แตกไปซะ แตกไป ติดอีกแล้ว มันจะติดอะไรกันนักหนาเนี่ยเฮ้ย ไหนก็จะติดนะ4+2ไปเลย ไป ไป รีบไปรีกันเลย10 ล้าน ถ้าติดนี่ผมก็จะไปขาย แต่ มาเวซี่8 ล้าน ลาเวซี่ แตกครับ ก็ตอนนี้ครับ แตกครบทุกตัวครับ แล้วก็ ถึงเวลา ที่จะได้ตี Naymar นะครับ ก็ มาครับ เป็นโกนะครับ ชน 11 ทีครับ 1แล้วครับ 2แล้วครับ 3 4 5 6 7 8 9 ติดเหอะ ขอร้องเหอะ คราวเนี้ยอยากได้มาก 10 11 ไป ติดไหมเนี่ย Naymar เนม่า ตอนนี้ผมไม่เห็นอะไรนะครับ ผมปิดอยู่ ค่อยๆลดเลย โอ้ แตกครับ ก็โห เสียดายมากครับตัวนี้ครับ เป็นตัวที่ผมอยากใช้มากนะ เพราะว่ามันตั้ง100 กว่าล้านอะ แล้วมัน โหดด้วยตัวเนี้ย โอ้ย ไม่น่าเลยครับ หัวร้อน ตกนะครับ ก็ ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ หัวร้อนมากครับ ตีแตก 112 ล้านอะ แพงมากนะ โหดมากเลยตอนนั้น ก็ ไม่เป็นไรครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ คลิปใหม่ๆจะออกมาทุกวันอาทิตย์เลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย